สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อน Royal Kinnaree วันนี้เรามาฟิลิปปินส์กันนะคะ ต้องขอโทษด้วยไม่ได้อัปเดตข้อมูลเท่าไหร่ ยุ่งยุ่งนิดนึงอะค่ะ แล้วก็วันนี้มีโอกาสก่อนกลับเมืองไทยก็ได้มาที่ตลาด มันเป็นไชน่าทาวน์เชื่อมกับตลาดขายส่งอะค่ะ ตรงนี้เป็นจุดที่ว่าคล้ายๆกับเยาวราชเรา แล้วก็เชื่อมไปสำเพ็ง เชื่อมไปพาหุรัดอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้เราอยู่ตรงตลาดขายส่งค่ะ ก็คนแน่นเลย ลองนึกภาพตรงตลาดสำเพ็งอะค่ะ ที่ว่าเราต้องเดินผ่านทีละแยกทีละแยก อารมณ์เดียวกันเลยค่ะ แล้วก็ผ่านไปแยกที่จะไปพาหุรัด ตรงนี้ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นตลาดผ้าค่ะ ของสำเพ็งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขายของ gift shop เนี่ยค่ะ ข้างทางก็จะเป็นประมาณนี้ เสื้อผ้าอย่างเงี้ยค่ะ น่ารักเชียวชุดละ100 เปโซก็ประมาณ60 บาท นี่ค่ะ ชุดหนึ่ง60 บาท นี่เป็นตลาดผ้าแล้วก็ตลาดตุ๊กตา นี่ค่ะ นะคะ ข้างในก็จะประมาณเดียวกันนะคะ ก็เป็นผ้าสองข้างทางเลย เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้แล้วเนี่ย เราจะเดินไปจุดที่คนจีนเขาอยู่กันนะคะ คนที่นี่เขาจะชอบใส่อะไรที่เป็นสไตล์แบบนี้ค่ะ สไตล์ดาวินชีสไตล์ของอิตาเลียน อย่างเงี้ยค่ะ เสื้อของเวอร์ซาเช่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนสังเกตไหมคะ เนี่ยค่ะ นี่อีกอันหนึ่งเนี่ยค่ะ เป็นสไตล์แบบนี้ ส่วนใหญ่ของคิดว่ามาจากประเทศจีนนะคะ ไม่แน่ใจว่า local เขาผลิตสินค้าเหล่านี้ได้ดีขนาดไหน เนี่ยค่ะ เหมือนสำเพ็งเรานี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะ ซ้ายขวาเป็นประมาณนี้ เนี่ยค่ะ ชุดเด็ก ชุดเด็กแพงกว่าชุดผู้ใหญ่นะคะ สังเกต เนี่ยค่ะ ข้างนี้ก็จะเป็นพวกวิก ส่วนเรื่องอาหารการกินฟิลิปปินส์เขาเป็นประเทศที่เขารักความสนุกสนานนะคะ แล้วก็เป็นเมืองขึ้นมาก่อน ชีวิตเขาก็คือบุคลิกของคนในประเทศเขาก็จะค่อนข้างที่จะ self ดูตัวเองเป็นสำคัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ผู้คนตรงนี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องงานบริการเนี่ยดีมากๆเลยเขามี service mind ที่ดีมากๆ จะสังเกตว่ากระเป๋าเนี่ยเห็นที่ไหน กระเป๋าแบบนี้มีขายในอินเดียเยอะมาก เพราะว่าคนที่มาช้อปปิ้งมักจะต้องใช้กระเป๋าใส่ผ้ายัดของ นี่นะคะ มาตรงนี้นี่ก็คือสำเพ็งเรานี่เลย แบงก์ก็อยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีเครื่องเย็บผ้านี่ค่ะ เห็นไหมคะ เย็บง่ายดีค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ไหมคะเขาตามติดแล้วค่ะเนี่ย เขาไม่ยอมปล่อยแล้ว เราจะต้องรีบเดินแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผ้า 25 เปโซ อันนี้ 20 เปโซ เออ มันถูกดีนะ แค่ถ้าก็คือ 16 บาทเราอะค่ะ 10 บาทเท่ากับ 6 บาทค่ะ เนี่ยค่ะ น่าจะมาจากจีนทั้งนั้นนะคะ ส่วนใหญ่ แต่ถ้ามองทางด้านซ้ายคิดว่ามาจากอินเดียค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นที่อินเดียเยอะมาก พวกผ้าปูโต๊ะกินข้าวค่ะ เนี่ยที่อินเดียทำเยอะ เพื่อนๆ คนไหนสนใจอยากแบบเป็นเพื่อนกันกดไลค์กดแชร์มานะคะ ผ้านี้สวยจังเลย How much?
90 pesos per
90 90 per yard. 90 90 9 6 54 54 บาท per yard 54 ก็ถือว่าแพงเนาะ 54 ถ้าไปซื้อที่อินเดียน่าจะถูกกว่า 54 per yard นี่ก็สวย นี่เป็นผ้าทั้งนั้นเลย แต่ความจริงแล้วเนี่ย Royal Kinnaree อยากจะไปดูตลาด cosmetic แต่ในนี้มันทำไมเป็นผ้าไปหมด เดี๋ยวต้องถามเขานิดนึง Excuse me, excuse me, I want to go to somewhere the beauty product market. Beauty.
Dragon 8.
Where how to go? Go straight?
Oh, right.
Right hand, how far?
One mall. Mall kulay, ano, green. Color green. Mall.
Green Mall.
Green.
And how far from here?
Ano yun?
Can walk, can walk. Right hand, right? Thank you. Green Mall, right? Thank you, thank you. เรากำลังจะไปค่ะ คนเขาก็น่ารักนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปกันดีกว่าเนอะเราไป Green Mall กัน แล้วเดี๋ยวถึง Green Mall แล้วเดี๋ยวเราคุยกันอีกทีนะคะ สวัสดีจ้า